ต่อไปครับน้ำเนสเล่เพียวไลท์ครับต่อไปน้ำเนสเล่เพียวไลท์นะครับผม ตัวนี้ครับน้ำดื่ม เนสเล่เพียวไลท์นะครับตัวฉลากชัดเจนนะครับฉลากเพียวไลท์นะครับฉลากตัวนี้ ตัวเป็นฉลากตัวนี้เป็นแบบเป็นแบบสีเหลืองๆด้านตัวนี้เป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน ตัวหนังสือเป็นสีขาวๆครับชัดเจนเหมือนกันครับชัดเจนฝาเป็นฝาสีน้ำเงินชัดเจนเหมือนกันครับผมอ่าเวลาเราไปตามร้านของร้านค้าก็เป็นจุดเด่นอีกเหมือนกันครับตัวขวดสีใส ตัวขวดตัวขวดสีใสอ่าสามารถมองเห็นสีของน้ำได้ชัดเจนครับนี่เวลาจับจับกระชับมือไม่หลุด เมื่อก่อนก็เคยสงสัยนะครับว่าน้ำแต่ละขวดน้ำแต่ละยี่ห้อทำไมต้องมีเป็นแบบเว้าเป็นแบบอย่างนี้ด้วยพอตอนนี้รู้ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่าทำไมเขาเขาถึงมีแบบนี้เพราะว่าเขาอาจเพราะว่าเขาจะช่วยให้เราจับขวดน้ำได้กระชับมือได้โดยที่ไม่ลื่น ไม่ตกไม่อะไรครับ เหมือนผมผมตอนนี้ก็เป็นนิ้วล็อกนะครับ นิ้วล็อกเวลาจับอะไรก็จับอะไรแบบหนักๆก็ไม่ได้จับจับจับแล้วก็จะหลุดแบบนี้แต่พอเป็นขวดน้ำตอนนี้ก็จับขวดน้ำคือล็อกปุ๊บเลยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเด็กคนโกงคนแก่หรือว่าคนที่อ่า เขาบกพร่องต่างๆนี่ ในการจับหรือว่าจับเขาจับแล้วเขาเขาก็ จะจับแล้วจะกระชับมือครับจับง่ายล็อกมันจะไม่หลุดมันจะไม่หลุดเหมือนอ่าเหมือนเหมือนขวดน้ำที่ ที่ที่เขาไม่มีแบบนี้เหมือนเหมือนขวดน้ำที่ อ่าตรงๆเลยเขาแบบนั้นจับแบบนั้นนี่น่าจะไม่ได้ถ้าจับน้ำน้ำมันเป็นของเหลวจับเลยปุ๊บล็อก นี่รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงออกแบบอ่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวน้ำตัวเครื่องดื่มเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าจะจับยังไงครับผมเป็นนิ้วล็อกนี่นี่จับอย่างเงี้ย เวลากำมือก็กำกำได้แค่เนี้ย อืมมันจะกำเยอะไม่ได้นี่จับเป็นแบบนี้เวลาจับ เวลาจับขวดน้ำล็อก ล็อกแน่นๆสบาย สบายมากอืมเดี๋ยวเรามาวกถึงเรื่องตัวเราวิเคราะห์ถึงตัวน้ำตัวนี้ครับ อ่าเนสเล่เพียวไลท์ครับเนสเล่ไปแล้วเมื่อกี้เราวิเคราะห์ถึงรูปแล้วไปแล้วต่อไปครับ ต่อไปเป็นสี สีของเขาเพียวไลท์สีสีก็เป็นสีใสชัดเจนเหมือนกันครับสีใสไม่มีตะกอนไม่มีสิ่งเจือปนอะไรต่างๆครับเห็นเห็นได้ชัดเจนครับเห็นเป็นแบบทะลุไปเลยครับ เห็นเป็นแบบทะลุไปเลยครับชัดเจน ตัวนี้สี สีไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องกลิ่นเรื่องกลิ่นของเนสเล่เพียวไลท์เรามาทดเรามาลองดูซิว่ากลิ่นของเขาจะเป็นยังไงครับเปิดขวดเลยครับ อืม อืม อืมตัวนี้นี่ ตัวเนสเล่เพียวไลท์ไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่นกลิ่นเป็นแบบอ่า ไม่มีกลิ่นเป็นแบบตัวที่ไม่มีกลิ่นเลยนะครับผม แทบจะไม่มีกลิ่นหรือว่าเป็นเป็นแบบกลิ่นอ่อนๆแล้ว ดมแล้ว ไม่มีกลิ่น ชัดเจน แต่กลิ่นเป็นแบบอ่อนๆกลิ่นเป็นแบบกลิ่นน้ำอ่อนๆอืมครับต่อไป เนสเล่เพียวไลท์เดี๋ยวเนสเล่เพียวไลท์เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูครับว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะครับผม อืม ครับเนสเล่เพียวไลท์ อืม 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 สัมผัสแรกนี่คือสัมผัสคือสัมผัสแรกสัมผัสเริ่มต้นนี่คือเป็นแบบเฟื่อนๆนิดๆเป็นเป็นแบบอ่อนๆเฟื่อนๆแบบอ่อนๆนิดๆนะครับต่อไปนี่จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับ ตอนนี้เหมือนกับหวานหวานติดปลายลิ้น หวานติดปลายลิ้นอืมรสชาติหวานติดปลายลิ้นเบาๆ ตัวนี้ครับตัวเนสเล่เพียวไลท์ครับหวานติดปลายลิ้นเบาๆ อืมหวานแล้วก็กลมกล่อมละมุนตัวกลมกล่อมแบบละมุนเลยนะครับผมดีมากๆเดี๋ยวขออนุญาตชิมอีกทีหนึ่งครับผมเมื่อกี้ยังไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่ อืม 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 อืมอืมอืมใช่เลยใช่เลย อืมตอนนี้ รสชาติเหมือนเหมือนที่บอกไว้ครับเมื่อกี้เลยตอนแรกจะเฟื่อนๆแต่ตอนนี้จะมีความหวานติดปลายลิ้นอ่ารสชาติเป็นแบบอ่อนๆอ่อนๆอืม อืม ใช่เลยแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นสำหรับใครที่ชอบน้ำที่มีรสชาติอ่อนๆนี่ตัวนี้เลย เพียวไลท์เพียวไลท์